สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ แต่งแนวการแต่ง bmax เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นโครง FMA และก็จะเป็นล้อโตขนาด 32 มิล ซึ่งเป็นล้อโตที่ใหญ่ที่สุดณขณะนี้นะฮะ โอเคแนวการแต่งจะเป็นอย่างไรก็ไปดูกันเลยนะครับ อ่ะ เริ่มก่อนเลยนะ การ setting ด้านในจะเป็นเหมือนตัว FMA แบบทั่วไปที่เคยเซตกันนะ ที่ทุกคนเซตกันนั่นแหละก็คือ อันดับแรกนะฮะสะพานไฟที่ใช้จะเป็นสะพานไฟสีทอง แล้วก็ตัวขับเพลา จะเป็นสี น้ำเงินแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ทะลุด้วย แกน 72มิลลิเมตรนะครับ ทะลุล้อไปแบบนี้นะ ซึ่ง เซต FMA จะเป็นแบบ basic เลย ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับ ก็ดูกันได้ สะพานไฟทองจะเป็นสะพานไฟใช้ตัวเดียวกับของ Super XXX นะฮะ ก็ดูฉลากได้ ถ้าเกิดเป็นสะพานไฟสีทอง for Super X ก็นั่นแหละ คือใช้อันเดียวกับ FMA ได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวจะมาถามกันว่าสะพานไฟสีทองของ FMA ดีมีไหมพี่ไม่มีนะฮะ ใช้อันเดียวกับ Super X เลยนะครับ ต้องบอกไว้นะจุดนี้นะ โอเค ส่วนด้านในมีอะไรบ้าง ด้านในนะครับก็ เฟืองที่เลือกใช้จะเป็นเฟืองแบบไหนก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นล้อโตแนะนำให้ใช้ 4.2.1 หรือว่า 4.1 ก็คือสีดำกับสีแดงนะฮะ ที่จะใช้กันเนาะสำหรับล้อโตมันจะวิ่งวิ่งได้ดีกว่า แต่ถ้าเกิด โดยรวมแล้วแต่สนามนะครับ และที่สำคัญคือการ setting แบบนี้เป็นแค่ basic เป็นพื้นฐาน นะฮะ ไม่ได้การันตีว่าชนะหรือสามารถชนะแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสนามไหนผมไม่รับปาก เพราะว่าปัจจัยในการเอาชนะแต่ละสนามอยู่ที่ การ setting หน้าสนามเลย ปรับตัวรถให้เข้ากับสนามนะครับ ไม่ได้ปรับสนามให้เข้ากับรถนะฮะ ปรับรถให้เข้ากับสนามนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ ปัจจัยอื่นๆก็จะมีทั้งฐานมอเตอร์ ความชื้นสัมผัสนันนูนนีการเซตตุ้มการเซตเบรกนะครับ อ่ะ ที่ผมสอนจะเป็นสอนการเซตพื้นฐานเท่านั้นนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองที่ใส่ ตัวลูกปืนเฟืองก็คือ AO 620นะฮะ แล้วก็ตามด้วยตัว ไอแหวนรองโลนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านในนะฮะ เป็นลูกปืน AO 620นะฮะ ซึ่งตอนนี้เอาอะไรคีบออกก่อนนะฮะ เพราะว่ามันติด มือผมใหญ่คีบยาก โอเค นี่นะฮะ AO 620นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ยัดไปตามปกติเลยนะ ยัดไปตามปกติเลย ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษสำหรับการเซตโครงด้านใน ลูกปืนล้อนะฮะ ก็จะมีทั้ง low hole และ hack hole นะครับ hack hole จะเกรดราคาถูกหน่อย นะฮะ ลูกปืนล้อก็จะมีตั้งแต่ AO 620 ก็ใส่ได้นะ นอกจากจะใส่เฟืองแล้วก็จะใส่ตัวล้อรถก็ได้ แต่เนื่องจากว่าไม่ค่อยใส่กันเพราะมันเป็นแกนล้น แกนจะล้นออกมา แล้วก็จะมีลูกปืนอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเป็นลูกปืน high grade นะฮะ ที่เป็นฉลากสีดำนะ ที่อันละ500อะไร ยาง จริงๆ ยางล้อโต 32มิลลิเมตรมีไอ้นี่ด้วยนะ มีมารูนก็มีแต่ว่าหายากแล้วนะฮะ ที่หาง่ายๆก็จะมี super hard นะครับ อ่อนกว่ามารูนนิดนึง แต่ก็พอถูพอไถได้นะฮะ ด้านล่างจะใส่ตัว underguard จริงๆ ถามว่าใส่เบรกได้ไหมใส่เบรกได้ แต่เบรกมันไม่ถึงอาจจะต้องแบบต่อเสาลงมาข้างล่างนะฮะ แต่ถ้า underguard ก็ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เน้นไปเน้นเบรกหลังเอาก็ได้นะฮะ เสาก็คือร้อยจากรูตรง underguard นี่แหละลอยขึ้นมา เสานี้จะใช้ประมาณ 30มิลลิเมตร นะ ตั้งเสาขึ้นมาทำไมต้องตั้งไว้สูงมากๆ ก็คือตั้งไว้สูงมากเนี่ย เพื่อเผื่อใส่ตุ้ม นะครับ เผื่อใส่ตุ้ม ก็เลยต้องตั้งให้มันสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ จะได้ไม่ต้องแบบว่าขันทีเดียวแล้วมันจบอะเอาง่ายๆก็คือแค่นั้นแหละ โอเค basic พื้นฐานรอบนอกมีแค่นี้นะฮะ ตัวกันชนหน้าผมใช้ตัว 3มิลลิเมตร และใส่รูใช้โลเป็นโลลูกปืน 9มิลลิเมตร และสอยขึ้นมา ด้วยตัวโลถ้วย 9มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ใส่ด้วยบูท6มิล บูทข้อเนี่ย6มิลนะฮะ บูท6มิลดูยังไงบูท6มิลจะมีข้อ นี่นะ มีขีดตรงนี้นะ1ข้อเท่ากับ3มิล2ข้อคือ6มิลจำง่ายๆแค่นี้ แล้วก็ตามด้วย ball cap นะฮะ เสามันสูงเท่าไหร่นะครับ เหมือนเสาที่ผมใช้จะ ไอ้นี้ป่ะ ไอ้อะไรนะ เสา30มิลนะฮะ เสา30มิลไม่รวมความสูง ball cap อันนี้รวมแค่ตัวเสาอย่างเดียวนะฮะ ก็ลอยขึ้นไป ตัววิธีการร้อยเนี่ย ก็คือใส่ลูกปืน roller ไปก่อนนะครับ ไว้ที่ตัวฐานนะฮะแล้วก็ตามด้วยโลถ้วย9มิลลิเมตรนะฮะ พอหลังเราใส่โลถ้วย9มิลลิเมตรไปเนี่ยเราก็ ต่อใช้น็อตตัวเมียยึดก่อนระดับหนึ่งนะเพื่อไม่ให้แบบมันหลุดทั้งหมดนะแล้วก็ตามด้วยบูทแล้วก็ ball cap จะได้ประมาณนี้ อ่ะแล้วถามว่าตัวกันชนหน้าตัวไหนใส่ได้บ้างนะฮะ ตัวกันชนหน้าใส่ได้ทุกอันนะฮะยกเว้นฟูเขา มันตีใส่ได้นะ แล้วก็ กันชน AR ด้านหน้าใส่ได้ กันชนแต่ถ้าอยากสวยๆหน่อยก็ยังพอหาได้ก็จะมีไฮเกรด AR ด้านหลังที่พอหาได้นะครับแต่ฟูเขาใส่ไม่ได้ ฟูเขาเนี่ย ฟูเขาถ้าอยากใส่จริงๆต้องเลื่อนมาใส่รูด้านหน้าตรงนี้นะฮะเพราะถ้าใส่รูด้านหลังเหมือนปกติเหมือนที่เขาเหมือนที่โครงอื่นเขาใส่การจะติดยางแบบนี้นะ ยัดไม่ได้เลยยางจะติดเลยติดตัวเพราะว่าตัวยางมันเป็นยางวงกว้างนะฮะฉะนั้น ใครที่ชอบเล่นฟูลเขาต้องทำใจถ้าจะเล่นล้อโตนะ ใส่ได้แค่ตัว มันติ AR นะฮะพวกนี้ที่พอใส่ได้นะฟูเขาใส่ไม่ได้เลยและวิธีใส่ก็ลอยลงมานี้และเสานี้กี่มิลเสานี้30มิลเหมือนกันนะฮะ พอหลังจากเราใส่กันชนหน้าใช่ไหมเราก็ล็อกมันให้เรียบร้อยนะฮะวิธีล็อกของผม ผมจะใส่แหวนรองก่อนแบบนี้ แล้วก็ใส่แหวนกันคลายนะครับ ใส่แหวนกันคลาย หรือถ้าใครจะเอาล็อกนัท สอยลงไปเนี่ย ก็สอยได้นะฮะไม่มีผิดไม่มีถูก ล็อกนัทก็สอยได้แต่อาจจะหมุนใช้เวลาหมุนนิดนึงแต่ก็อยู่ชัวร์แต่ผมว่า แค่น็อตตัวเมียเนี่ยมันก็อยู่เยอะแล้วแหละ อยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ เอาอยู่ ไม่ต้องถึงขั้นล็อกนัท ประมาณนี้ พูดถึงตุ้มด้านหน้า ตุ้มด้านหน้าใส่ไหม ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ นะครับ อยู่ที่สนามว่าสนามมันยากไหมต้องใช้ตุ้มตบหรือเปล่า หรือว่าไม่ต้องใช้นะก็ไม่ต้องใส่นะฮะ อันนี้ผมใช้แบบเบาไปก่อนตุ้มตบแบบเบานะครับ โอเค อันนี้เราจะพักไปก่อนนะ ด้านหลังเซตยังไง ด้านหลังจะใช้เบรก AR นะครับ ด้านหลังในคันนี้เราจะใช้เบรก AR ซึ่ง ถ้าใครจะลง BMAX หรือ Standard เฉพาะ BMAX ห้ามใช้เบรกสีดำ แต่ว่าถ้าใครจะลงนอกเหนือจาก BMAX เช่นพวก J Cup Standard NB Class ได้หมดเลยนะครับ เสาที่ใช้จะเป็นเสา 30 มิลเหมือนกันนะฮะ ลอยขึ้นไปแบบนี้ แล้วเบรกไอ้นั่นได้ไหมพี่ เบรกใหญ่ตัวนี้ได้ไหม เบรกใหญ่ตัวนี้ใส่ได้ เดี๋ยวผมจะเอาไปเซตสำหรับล้อโตอีกแบบหนึ่งนะ ต่อเราด้วยใช้กันชนหลัง Super X ซึ่งตอนนี้ที่พอหาได้และราคาไม่แรงจะเป็น FRP แต่ว่าไฮเกรดแพงแล้วทำไมไฮเกรดอยู่ดีๆมันแพง เพราะว่าไฮเกรดเนี่ยมันเอาไปทำเป็นฐานรองของรถ MS โฟมันก็เลยแพงและมันเป็นรหัส 9 นะครับ อันนี้ก็ร้อยไปที่รูส่วนด้านบนตรงนี้นะ ส่วนบนสุดอะรูบนสุด แล้วเราก็ใช้สเต็ปเดิม แต่ถ้าใครไม่เสียดาย ใครไม่ได้เสียดายอะ ตัวว่าตัวกันชนมันจะเป็นรอย เพราะว่าฉันเกิดมาเพื่อเล่น ก็ใส่กันแขวนหรือว่าใส่ล็อกนัทลงไปได้เลยนะฮะ แต่สำหรับผมก็เสียดายลวดลายก็เลย ไม่ได้แบบต้องใส่แหวนรองไว้ก่อนกลัวเป็นรอยนะฮะ แต่จริงๆแหวนรองก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรหรอก เวลาเราล็อกอะไรแน่นๆมากๆมันก็เป็นรอยอยู่ดีนะฮะ แต่แค่เป็นรอยน้อยลงแค่นั้นเอง เซตแบบนี้เพื่ออะไร เซตแบบนี้เพื่อให้เนื่องจากล้อมันโตเนี่ย เราก็เลยแบบทำไงให้ใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุดและเบรกลงมาต่ำที่สุด แค่นั้นเองนะฮะ เราก็เลยแบบว่า ใช้ แบบเซตแบบนี้แทนนะครับ ตัวรูที่เสียจะเป็นรูด้านใน ซึ่งรูด้านในเนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าแน่นมากสำหรับรูน็อตนะ มันก็เลยจะหลวมนิดนึงนะฮะ แล้วถามว่าใช้กันชนหลัง AR แทน Super X ได้ไหมพี่ที่เป็นไฮเกรดได้เพราะว่าที่ผมเซตอย่างเนี้ยเพราะว่าตัวฐานตัวกันชน AR ด้านหลังมันสั้นนะเพื่อเราจะใส่ตัวกันชนภูเขาลงไป โอเค ทำไมต้องทำเสายาวเสายาวตรงเนี้ยผมเอาไว้เผื่อใส่ตุ้มด้านข้างนะฮะ แต่ถ้าใครไม่อยากจะใส่ตุ้มด้านข้าง ก็ให้เอาเสา 25 มิล เสียบเข้าไปที่ตัวบล็อกนะครับแล้วเสียบเข้าไปที่รู3รูตรงนี้ใช้แค่2รูพอนะฮะ ใช้2รูพอเลยไม่ต้องไปทำรู3รู4ใดๆทั้งสิ้น มันก็จะยึดตัวบล็อกได้เหมือนกันนะครับ และสำหรับชุดแต่งออนไลน์ถ้าใครอยากไปซื้อออนไลน์ขี้เกียจไปเดินขี้เกียจไปหาใน Shopee หรือว่า ไม่รู้จะหาร้านตรงไหนที่ไว้ใจได้นะฮะก็แนะนำร้านไวรัส mini4wd นะฮะที่เป็นตัวแทนจำหน่าย ทามิย่าอะไหล่ทามิย่าและก็อะไหล่รถ mini 4 wheel แบบทางการนะฮะรวมถึงตัวรถด้วยนะฮะ เข้าไปดูได้ที่ร้านไวรัสได้เลยนะครับ อันนี้ก็ ต้องขันลึกไหมก็ ไม่ลึกหรอกขันแบบพอดีพอดีแต่ที่แน่นอนคือให้ตัว balance ตัวน็อตตรงตัวน็อตซ้ายขวาให้มันเท่ากันนะฮะมันจะสวย แค่สวยไม่ได้มีอะไร เพราะว่ายังไงตัวบล็อกมันก็ขึ้นไม่สุดอยู่แล้ว ด้วยความหนักของบล็อกอะผมบอกเลยขึ้นเต็มที่ก็เท่านี้ เห็นไหมน็อตมันขันไม่ต้องสุด ทีนี้เราก็ ปิด ตัวที่ไม่ได้ใช้ปิดเสานะฮะด้วย ball cap หรือว่าใครจะซุปยางก็ได้ นะครับ โอเค มาถึงไฮไลท์แล้ว ด้านหลังติดยังไงด้านหลังเราจะใช้ตัวน็อต หัวเห็ด หรือน็อตอะไรก็ได้ขนาด8มิลนะฮะเอาแค่8มิลพอไม่เอาเยอะ นะ แล้วก็จะใช้บูทตัว 1.5 มิลตัวนี้ หรือว่าใครอยากจะใช้ตัว บูทที่บูท3มิลก็ได้ไม่ติดนะฮะ ก็ ทำการสอยน็อตขึ้นไปก่อน แบบนี้ นะครับ แล้วก็ ต่อด้วยบูท 1.5 มิล ลองนะฮะ แล้วก็สอยขึ้นไป ระหว่างรูของกันชนระหว่างรูโค้งนะไม่ใช่รูกันชนรูโค้ง แล้วก็ทำการยึดน็อต เราอาจจะไม่ต้องขันให้สุดก็ได้เราอาจจะขันเป็นไกด์ก่อนก็ได้ ให้มันเข้าไปในโครงก่อนแล้วค่อยหมุนทีเดียวประมาณนี้ แล้ว ด้านบนสมมติถ้าจะไม่ใส่บล็อก เหลี่ยมตรงนี้บล็อกเหลี่ยมตรงนี้ใส่ตุ้มตบได้ไหมพี่ใส่ได้ ถ้าอยากใส่ตุ้มตบก็ใส่ได้เพราะว่าแต่ว่าก็แนะนำว่าให้ ถ้าเสาเสยอ่ะ ก็8 มิลเหมือนเดิมก็ได้แล้วแต่นะเพราะว่ามันตัดแล้วข้างบนเนี่ยก็ใส่น็อตตบตุ้มก็ได้แต่เลือกเอาตัวบล็อกนี้ออกก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันชนกัน นะประมาณนี้ โอเค ด้านหลัง ก็ จะคว้านเดเปอร์ก็ได้เพื่อให้ผืนมันเรียบนะฮะยังไง มันกันแขวนได้ไหมมันก็กันได้ระดับหนึ่งยังไงมันก็ไม่แขวนอยู่แล้วเพราะว่ามันติดเบรกใหญ่เบรกยาวเนี่ย นะ แล้วส่วนด้านบนทำด้วยอะไรบ้างด้านบนจะเป็นเสา30 มิลแล้วก็ใส่ด้วย ball cap ในขั้นตอนแรกเราจะใส่ตัว roller 13 มิลขึ้นสอยเสาขึ้นไปก่อน ก็ใส่ roller 13 มิลและตามด้วยบูท7 มิล2ตัว แล้วก็ตามด้วย ตัวโล13 มิลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สอยน็อตตัวเมีย2ชั้นข้างบน1จุดนี้1จุดนี้2ทำไมต้องใส่น็อตตัวเมีย2ชั้นเพื่อแบบว่าเผื่อข้างบนหลุดข้างล่างก็จะไม่หลุดตามนะฮะประมาณนี้แล้วตามด้วย ball cap นะครับแค่นั้นเอง นะ ไม่ยาก นะครับ อ่ะ ในส่วนตรงนี้มันสอยยังไง มันสอยอย่างนี้ เห็นรูตรงนี้ไหม นี่คือรูที่เหลือเราก็ ทำการ ใส่ น็อตตัว8 มิลเข้าไปนะฮะ แล้วจากนั้นเนี่ยมันจะเห็นหัวเพเยอขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม หัวน็อตนะ เราก็ใส่ตัวโลเข้าไป แบบนี้ แล้วก็ถ้าไม่อยากให้เป็นรอยก็สเต็ปเดิมนะฮะ แผ่นกันคลาย2ตัว แล้วก็ตามด้วยน็อตตัวเมียนะครับ โอเคณจุดนี้มีคำถามขึ้นมาว่า พี่ครับ เสายาวเนี่ย เอามาสอยตรงนี้แทนเลยได้ไหมแทนน็อตตัวเมียที่พี่ใส่ลำบากลำบนเมื่อกี้ เอาได้ สอยแล้วก็เป็นตุ้มตบข้างในลงมาก็ได้แล้วแต่ นี้ก็ไม่ว่ากันอยู่ที่ความสะดวกใจของแต่ละคนนะฮะ เราไม่ว่ากันเนาะเพราะว่า นี่เป็นเพียงแค่แนวทางการแต่งและ การแต่งไม่จำเป็นต้องแต่งตามเป๊ะๆก็ได้เราก็เอาตามสะดวกที่เรามีนะ ผมก็ไม่ได้ห้ามหรอก โอเคเรียบร้อย ประมาณนี้ ปีกข้างนะครับปีกข้างเราก็ ใช้ เสาประมาณ 25 มิลลิเมตรพร้อมตุ้มตบ ตุ้มตบจะเป็นแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความสะดวกใจนะฮะปีกข้างเป็นปีก high grade แต่ถ้าใครอยากได้ถูกๆก็จะมีปีกข้าง AR นะ search คำว่าปีกข้าง AR AR Size Mass Dumper แค่นั้นเองเดี๋ยวขึ้นมาเลย นะฮะ ไม่ยากไม่ยาก ว่า ตัวนี้ก็ ใส่นะฮะใช้รูน็อตแค่2รูตรงนี้นะ ตามปกติแล้วถ้าใส่ตามหลักต้องมันจะเป็นไซส์แบบนี้แต่ว่าเราสามารถแหกขึ้นมาหน่อยก็ได้ เพิ่มความ balance ในการ ทรงตัวกลางอากาศหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าใครชอบแบบชิดในก็อย่าลืมไปหา body ที่ ไม่มี ด้านข้างไม่กว้างนะฮะเพื่อจะได้เอาใส่ตัวตุ้มแบบชิดในได้ ก็ ถ้าให้บอกก็แนะนำก็จะมีตัวมัดเฟรมแหละทรง รถสุดฮิต ทำสีไหนก็สวยนะฮะ ไอตัวเนี้ยมันไม่มีด้านข้างมันไม่ได้กว้างมันจะเป็นเพียวลมฉะนั้นการใส่ตุ้มแบบว่าไม่แหกตัวไซส์ ออกไปด้านนอกเนี่ยมันจะทำได้นะฮะ และ body ที่ผมใช้มันเป็น body หมูป่า Razorback ซึ่งตัวนี้มันก็จะ ด้านหน้าด้านด้วยความที่ฐานมันกว้างฐานแบบ ด้านข้างมันกว้าง มันก็เลยทำให้แบบว่า มีข้อจำกัดในการใส่ mass damper ไม่สามารถใส่ด้านในได้ แต่ถ้าใส่ด้านในก็ต้องแหกออกมานิดนึงอะไรประมาณนี้ เนาะ รู้กัน รูของตัว ใส่ตุ้มรูไหนดีก็ เป็นรูที่3ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะเป็นรูที่1ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่า ตัวปีกไซส์ปีกข้างเนี่ยมันแหวกออกมาข้างนอกแนะนำให้ใช้รูไม่รูแรกก็รู3จะดีกว่านะสำหรับตุ้มแบบนี้เพราะว่าถ้ารูนอกสุดมันกว้างไปมันอาจจะติดได้ โอเค ประกบเข้าให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ล็อก อยากรู้ว่าติดไหมนะ ไม่ติด เห็นไหม สังเกตว่าจะห่างประมาณ 2-3 มิลนะฮะโลจะถึงก่อนแต่ถ้าเกิดว่าไปวางไว้รูนอกสุดคือตุ้มจะติดนะต้องวางไว้ไม่รู1ก็รู3มันจะหลบในนิดนึงนะครับ ส่วนแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า Razorback เนี่ยส่วนฐานตรงนี้มันกว้างนะฮะทำให้เวลาใส่ตุ้มมันต้องแหวกออกถ้าแหวกเข้าเนี่ยติด ผลเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็น body mud frame ใช่ไหมที่ผมบอกไป body mud frame ติดไหม body mud frame เป็น body ที่ใส่ล้อโตล้อขนาดไหนก็ได้นะฮะ ใส่ไปเห็นปะจะไม่ติดด้านข้างประมาณนี้ นี่ครับคลิปนี้ มี member ไหม อันนี้ผมก็จะบอกก่อนว่าmember ตอนนี้มีความคิดว่าเนื่องจากตอนนี้ผมทำคลิปลง หลายช่องทางมากเช่น มีลงทั้งเพจ Facebook นะฮะแล้วก็ ดูแลช่องย่อยอีก2ช่องก็เลยกำลังจะคิดว่า member อาจจะเป็นความสมัครใจนะฮะว่าใครชอบใครถูกใจใครอยากสนับสนุนค่าอะไรก็สมัครสมาชิกกันหรือว่าถ้าใครงบน้อยอยากจะช่วยสนับสนุนก็ดูเยอะๆดูโฆษณาเยอะๆนะฮะ ไม่ว่ากันเนาะขอบคุณมากที่สนับสนุนด้วยกันมานะฮะ ดี ลองแล้วก็ เอาจริงๆก็ดูแค่ตัวกันชนแล้วก็ รหัสมันไม่ต้องก็ได้มั้งอันนี้ผมก็จะเพิ่มเติมแค่ว่าเสาที่ใช้มันกี่มิลเนาะลองดูก่อนลองดูสักแป๊บหนึ่งว่ามัน work ไหมผมสบายไหมถ้าผมไม่สบายก็อาจจะไปทำคลิป member เหมือนเดิมนะฮะ โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะถูกใจกันนะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามนะครับ สนับสนุนกันดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปสมัครสมาชิก หรือถ้าใครไม่อยากสมัครสมาชิก เราสามารถ donate Super Thanks ด้านขวาล่างก็ได้นะฮะของแต่ละคลิปนะฮะ โอเค ส่วนถ้าใครอยากจะได้สินค้าทามิย่า mini 4 wheel ก็ดูได้ที่ไวรัส mini 4 wheel นะฮะ มีลิงก์เพจอยู่ใต้คำอธิบาย ทักไปทางเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat จะได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าถึง 15% ด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ